เวลาเรากดรีโมทเราก็เข้าใจว่ารถเนี่ยเราล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว
อ่าแต่กลายเป็นว่าเขาตัดสัญญาณรีโมทปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับเราไม่ได้ล็อกรถเปิดได้สบายเลยนะก็ไปเอาบัตรเครดิตไปใช้เอาทรัพย์สินไปนะครับ
เอออันตราย อืม ค่ะ
แต่เปิดไม่ได้
เนี่ย
อืม
เป็นภาพหลักฐานเลยของตำรวจกองปราบปรามขณะที่ไปดักซุ่มจับคนร้าย
ครับ
พบว่ามีชายชาวจีนมากันสองคน
เออเออเออ
คนหนึ่งแม่โทรประสานงานส่วนอีกคนเข้าไปประกบเป้าหมาย
ครับ
โดยทำทีเป็นไปคุยกับเจ้าของรถ
อืม
จุดนี้มันจะเป็นการไปเบี่ยงเบนความสนใจนะ
ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาออกอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมานี่เอง
อ๋อตรงนี้จำมุมได้ที่เราจะไปพัทยาใช่ไหมแล้วพอเราจะออกซ้ายไปอะตรงบางปะกงเนาะจุดพักรถอะ
ใช่ จะจะไปแวะกินอะไรอย่างเงี้ยแถวเนี้ยนะคะกันเป็นประจำใครก็ตามเมื่อถูกคนแปลกหน้ามาทักขณะที่กำลังกดล็อกประตูรถอยู่ก็จะลืมตรวจสอบว่าเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เราแบบเอ๊ะประตูรถล็อกยังอะล็อกจริงหรือไม่จริงหรือยังไงนะคะแล้วพอเจ้าของรถเดินจากไปทีนี้แหละก็จะมีชาวจีนอีกคนนึง
เออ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  ฮะ ครับ อืมอืม ครับ
เดินเข้าไปเปิดประตูขโมยทรัพย์สินต่างๆก็จะมุ่งเป้าไปที่พวกบัตรเครดิต
อ่า
นำไปรูดซื้อสินค้านะคะกับร้านค้าในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
เงินสดทิ้งไว้ในรถมือถงมือถือทรัพย์สินมีค่าเขาเอาไปหมดใช่ไหมฮะ
ใช่เอาไปนะคะแหมก่อเหตุต่อหน้าต่อตาตำรวจแบบนี้ก็ไม่รอดถูกรวบตัวได้ในที่เกิดเหตุเลยทราบชื่อแล้วก็คือนายจางจินอายุ
อืม เออ นี่ ครับ
สามสิบแปด ปีแล้วก็นายเจิ้งหงอายุ สามสิบเอ็ด ปีสัญชาติจีนค่ะพร้อมกับเครื่องตัดสัญญาณรีโมททำเองหนึ่งเครื่องซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าสะพายข้างซึ่งผลการสอบปากคำนายเจิ้งหงเนี่ยให้การรับสารภาพเลยแต่อีกคนนึงก็คือนายจางจินเนี่ยให้การปฏิเสธอยู่นะ
อืม ครับ เอ่อผลการสอบปากคำเนี่ยยังพบว่าก่อนเกิดเหตุกลุ่มคนร้ายเนี่ยเช่ารถนะมุ่งหน้าไปทางพัทยาจังหวัดชลบุรีร่วมกับแฟนสาวอีกหนึ่งคนโดยจอดรถให้แฟนเนี่ยรอที่ร้านกาแฟฝั่งมอเตอร์เวย์ขาเข้าครับแล้วก็ชาวจีนสองคนเนี่ยก็ขับรถไปก่อเหตุคือยูเทิร์นอ่ะคุณผู้ชม
อืม
มาก่อเหตุที่จุดพักรถมอเตอร์เวย์ขาออกเพราะตำรวจบอกว่าคนน่ะน่าจะแวะเยอะกว่าอ่ารถที่จอดอ่ะแวะพักตรงนั้นน่ะน่าจะเยอะกว่าทางฝั่งขาเข้ากรุงเทพเพราะว่าถ้าขาเข้ากรุงเทพเราเที่ยวเสร็จแล้วไงบางคนก็ตีรถเข้ากรุงเทพเลยไม่แวะ
ไม่แวะไปเลยแบบนี้ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะต้องขยายผลนะเพราะเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีแค่สองคนนี้หรอก
ใช่ไหมครับ เออ อืม ครับ
นะ
นะแล้วก็ทำกันเป็นขบวนการนะคือเหมือนกับว่าตัดสัญญาณรีโมท
ใช่